คำถามเรื่องอยู่ในเรื่องของการละหมาดอยู่เอ่อกรณีที่อิหมัมนำละหมาดไปแล้วนะครับสมมติอาจารย์นำละหมาดละ
อ่าผมผมนำละหมาดผมละหมาดอยู่คนเดียว
อ่า อาจารย์ละหมาดอยู่คนเดียวหรือสองคนก็ตามแต่
อ่าละหมาดอยู่สองคน
อ่าสมมติสองคนไปละหนึ่งล็อกอะ ผมเนี่ยมาทันล็อกอัตที่สอง
เป็นมัสบุก
ผมเป็นมัสบุกถูกต้องไหม
ครับ
ทีนี้พออาจารย์ให้สลามเรียบร้อย
ครับ
ก็เหลือผมต้องยืนมาอีกหนึ่งล็อกอัตคนเดียว
อ่าที่ขาดอยู่
ที่ขาดอยู่
ครับ
มีพี่น้องคนอื่นเนี่ย
ครับ
เพิ่งเข้ามาแล้วเห็นผมกำลังยืนละหมาดอยู่
อืม
ก็เลยมาสะกิดผม
ครับ
เพื่อให้ผมเนี่ย
เป็นอิหม่าม
เป็นอิหม่ามนำ
ครับ
ทีนี้การที่เราละหมาดตามคนที่เป็นมัสบุกอยู่เนี่ย
ครับ
เราจะได้ ผลบุญในเรื่องของญะมาอะห์เหมือนกันไหมฮะ
ครับบิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ คือพื้นฐานของประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับด้วยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีกล่าวนะครับว่าศอลาตุนญะมาอะติอัฟฎอลุมินศอลาตินฟัซซิบิคอมซะวะอิชรีนะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ดารอญะห์นะครับหรือในบางริวายะห์บอกว่าซะบะอันวะอิชรีนอัตรอยะห์การละหมาดญะมาอะห์มีความประเสริฐมากกว่าการละหมาดคนเดียวเนี่ย
อืม
ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ดเท่านะครับก็เป็นหะดีษที่พวกเราส่วนใหญ่ก็รับรู้กันนะครับทีนี้จากประเด็นหะดีษบทนี้ของท่านนบีเนี่ยนะครับนักวิชาการก็เลยมาวิเคราะห์ต่อนะครับว่าความหมายของคำว่าการละหมาดญะมาอะห์หมายถึงอะไรมีจำนวนผู้ละหมาดอย่างน้อยเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเป็นญะมาอะห์
ยี่สิบเจ็ดเท่า อืม อืม สองคนขึ้นไป
ถูกต้อง
อืม
คำว่าศอลาตุนญะมาอะห์ก็คือการละหมาดที่มีผู้ละหมาดอย่างน้อยสองคนขึ้นไปคำว่าอย่างน้อยสองคนขึ้นไปคืออะไรมีอิหม่ามกับมี
มะมุม
มะมุมก็ถือว่าเป็นญะมาอะห์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากประเด็นที่มุสตอฟาถาม
อืม ญะมาอะห์ อืม อืม
มุสตอฟาไปละหมาด ญะมาอะห์ที่มัสยิดปรากฏว่าอิหม่ามเขานำละหมาดผ่านไปแล้วหนึ่งรอกะอะห์มุสตอฟาก็เป็น ผู้ที่ตามที่เป็นมัสบุกนะครับมาทันในรอกะห์ที่สอง
อืม
หลังจากที่อิหม่ามให้สลามไปแล้วเนี่ย มุสตอฟาก็ยังขาดอยู่อีกหนึ่งรอกะห์
อือหือ
นะครับระหว่างที่มุสตอฟาขึ้นมาละหมาดอีกหนึ่งรอกะห์ปรากฏว่าก็มีพี่น้องอีกคนหนึ่ง
อืม
เข้ามาในมัสยิดเห็นมุสตอฟากำลังละหมาดอยู่
ละหมาดอยู่ อืม
ก็เลยมาละหมาดตามมุสตอฟา
อือหือ
คำถามคือว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ยเรียกว่าญะมาอะห์ไหม
มันจะเป็นมัสบุกซ้อนมัสบุกไหมอ่ะ
ไม่เอาประเด็นจำนวนจำนวนก่อน
ประเด็นก่อนญะมาอะห์ไหม
สองคนขึ้นอ่าสองคนขึ้นไปเป็นญะมาอะห์ถูกไหมเมื่อในเมื่อสองคนขึ้นไปเป็นญะมาอะห์เนี่ยนะครับ
อ๋อสองคนเป็นญะมาอะห์ อ่าถูกต้อง อ่า
คำถามคือว่าแล้ว เขาได้รับผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์ไหม
อ๋อโอเค
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้สิเพราะในเมื่อสองคนมันเป็นญะมาอะห์แล้ว
อ้าว อ๋อสองคนเป็นญะมาอะห์โอเค
เขาก็ได้ผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์
อ่าฮะ
นะครับแต่ผลบุญเนี่ยของการละหมาดญะมาอะห์เท่ากับการละหมาดญะมาอะห์พร้อมกับอิหม่ามประจำอันนี้คนคนละประเด็นกัน
อิหมัมตั้งแต่ตักบีรแรก อ๋อโอเค
แต่เขาก็ได้ผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์
อือหือ
เหมือนคนละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดกับคนละหมาดญะมาอะห์ที่บ้านผลบุญไม่เท่ากัน
อืม อือหือ
ถูกไหมแต่ทั้งสองก็ได้ผลบุญของการละหมาด
ครับ
ญะมาอะห์